โห
Shit.
โอเค
มา
อืมเข้าไป อ่ะ ไม่เหลือแล้ว
ไม่แล้วเมื่อกี้กำลังปิดตาอยู่อ่ะเลยไม่เห็นตัวแรกว่าพี่เวฟซ่อนไหนอ่ะ
อ้าว
เออ อ่ะ โอเคโอเคเอาเหมือนเดิมแล้วกันลองดูว่าเขาทำยังไงโอเค
อ้าวไม่ได้ให้คิดเหรอ อ๋อโอเคไม่ใช่นี่หว่า
อ่า จ้า
อืม
ซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น เออ
อืม ค่อยๆซ่อน
ซ่อนซ่อน แป๊บนึงแล้ว Singto มาซ่อนกับเราด้วยอ่ะ
เออ
อืม อ่าอ่า อ่า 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 แป๊บนึงเวลาซ่อนอ่ะ
เออ
นานกว่าเวลาหาแล้วตอนเนี้ย เวลาก็คือว่าจริงจังซ่อนจริงจัง ก็คือว่า
อ่าโอเค
หาไม่เจอฮ่า
เสร็จแล้ว
วางพี่เวฟวาง
พร้อม
เอออ่าโอเค
พร้อม
ผมว่ามันต้องมีไอ้ตรงแบบเตาผิงอะ
อืม อืม
เตาผิงอะไรไม่มีเตาผิงเลยมีแต่เตาผี
ไอ้ ปิ้งไอ้ปิ้ง
ไป
อืม อืมอืมของ
อ่า
อืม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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ร้อนร้อนร้อน
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
นี่
เออเข้าไปเลย
นี่เต็นท์ล่ะเข้าเต็นท์ไปเลยเฮ้ย
เข้าไปเลย
ฉันไม่ไปเขาทำไมวะ
เออเข้าไปเลยสองคนต้องเข้าไปเลย
เออ
เข้าไปเลยอ๋อเข้าใจแล้ว
มา เออ เอาฮูลาฮูปมาเล่นดิ
มันจะมีอีก
อืม
ต้องเข้าไปอีก
มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ
มีอีกใช่ป่ะ โอ้โหลึกจังวะ
โอ๊ยโอ๊ย
พี่เวฟ
อะไรอะ
อยู่นี่มันไม่มี
อะไรอะไร
มันไม่มีอยู่นี่
มีอะไรกัน
พี่เวฟดึงพี่เวฟดึงไป
บ้าพี่เวียเขาจะดึงทำไม พี่เวียเขาไม่ทำหรอก
เอาใจเลย
เนาะ สามตัว
สามตัว
三个了三个了三个了看好是在哪里的看好你们看好时间用的很多哎哎哎太高了吧
เฮ้ย
太高啊
โอ้โห เก่งมาก
四个了四个了
โอ้โห
สี่ตัวแล้วอ่ะ
โอ้โห แม่สุดยอด
四个了还差两个
พี่เวฟเปลี่ยนที่อ่ะ
还差两个还差两个
เขาเปลี่ยนที่ไปไหนวะ
OK OK 用了一个小时的时间了哎呀
โอ้โอ้
ไอ้ยาโอ๊ย
จับ
เต็มเต็มอ่ะ
จับจับ
อะไรอะไร
จับ
โป๊กอย่างนี้เลย
โอ๊ยโป๊กโอ๊ย
จับ
อ่า
อะไรอะไร
เอาเอาเอา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจ็บเจ็บ
ครบยังวะ
อ่า
今晚今晚也做不完。
โอ้ยกรามเคลื่อนเลย
อ๋อ อ๋อไปทางไหน
โอ้โอ้
อีก
ลง
คาดิคือตัวหายใจอีกก็
เดินขึ้นหน้า
อีกหนึ่งตัวตัวสุดท้าย
อันนี้คือกัน
ระวัง มีหนามนะมีหนามระวัง
เดินหน้าเดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
หายใจอีกก็
ข้างหน้าไปรถข้างหน้าไปรถ
แล้วมันอยู่ไหน
ข้างใต้รถ
อ๋อ
ลึกเลย ใต้รถลึก
อ๋อ ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้
ข้างหน้า
ว
ทางขวาข้างหน้าทางขวา
อ่า
โอ้
อ่า
โอ้
ฮะ อะไรนะ
คือพี่เว็บอย่างโกงอ่ะ
บ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เลย
Singto เห็นแล้วลูก
คือเรามองไว้หมดแล้วว่าซ่อนตรงไหนใช่ปะแล้วพอตอนเราไปหาปุ๊บเขาก็ไปย้ายที่ซ่อนแบบโกง
ปรากฏ อ๋อไอพ่อมันเจ้าเล่ห์อย่างนี้นี่เอง
ขอเดานะ
เออ
ขอเดานะ
พอได้
กระแทกอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอ้โห
เจ็บมากเลยโป๊ก
แต่ว่าก็หาครบไปในภายในวันนี้นะคะดีใจด้วย จ้าทั้งหมดทั้งมวลพี่เวฟสรุปความซิมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
啊， <laughs> 那主要呢，这个游戏环节算是一个非常刺激的游戏环节。